กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว ในช่วงคนไฮเทคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการรีแบรนด์ครั้งยิ่งใหญ่ของ Facebook หลังจากที่เขามีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta แล้วเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างโลกเสมือนจริงที่เรียกกันว่า Metaverse ค่ะ หลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า Metaverse เนี่ยคืออะไรยังไม่เข้าใจยังไม่รู้จักเลย แล้วในขณะเดียวกัน เห็นข่าวออกมาว่า Mark Zuckerberg ต้องการจะให้ Metaverse เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เอ๊ะ แบบนี้จะมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาชื่อของ Facebook เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักและจดจำกันได้ทั่วโลกค่ะ ถือเป็นผลงานที่โดดเด่น และสร้างชื่อในการสร้างโลกโซเชียลมีเดียของ Mark Zuckerberg ที่เชื่อมต่อทุกคนในโลกให้ใกล้ชิดกันได้มากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้โดยง่าย และถือเป็นการก้าวชั้นยกระดับของ Facebook อีกขั้นหนึ่งที่จะเปลี่ยน Facebook ให้เป็นโลกเสมือนจริง Mark Zuckerberg ตัดสินใจรีแบรนด์บริษัทใหม่ โดยลบชื่อ Facebook แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อ Meta พร้อมกับมีการแนะนำ Metaverse โลกเสมือนจริงแบบใหม่ที่ทำทุกอย่างได้เหมือนจริงค่ะ โดย Facebook จะกลายเป็นเพียงหนึ่งในแบรนด์ลูกไม่ใช่บริษัทแม่อีกต่อไป โดยที่มี Meta เป็นบริษัทแม่และเตรียมที่จะเปิดขายหุ้นในชื่อ MVRS ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ค่ะ Mark Zuckerberg บอกว่าการรีแบรนด์ในครั้งนี้คาดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะกู้ชื่อเสียงของ Facebook กลับมา หลังจากที่มีการเปิดโปงเรื่องที่ Facebook อนุญาตให้มีข่าวปลอมมากมาย Metaverse จะเป็นสถานที่ที่โลกจริงๆ และโลกดิจิทัลมาเจอกัน โดยคนที่ใช้นั้นจะสามารถสร้างสรรค์ตัวเองให้เป็นอวตารที่จะทำให้เหมือนตัวเราจริงๆ หรือเป็นตัวละครแฟนตาซีอย่างไรก็ได้โดยตัวอวตารจะสามารถสื่อสารพูดคุยได้ทุกอย่าง ทั้งทำงานเล่นประชุมไปคอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่งลองเสื้อผ้าโดยที่เราไม่ต้องไปยังสถานที่นั้นๆจริงๆค่ะ โดยการจะให้เข้าถึงโลกของ Metaverse นั้นทำได้ 3 วิธีด้วยกัน 1. การใช้แว่น Oculus เพื่อที่จะให้เข้าถึงโลกของ VR Virtual Reality ซึ่งเราก็จะสร้างอวตารขึ้นมาแล้วไปอยู่ในโลกเสมือนจริงได้แบบเต็มตัว 2. ใช้แว่น Ray-Ban หรือแว่นอื่นๆ หรืออุปกรณ์ที่บรรจุเทคโนโลยี AR ซึ่งจะทำให้คุณใช้งานได้ปานกลาง ลองนึกถึงการเล่นโปเกมอนที่มีโปเกมอนมายืนอยู่ในสถานที่จริงๆ 3. การใช้งานผ่านอุปกรณ์ทั่วไปอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ จะทำให้เราสัมผัสโลกเสมือนจริงนี้ได้น้อยที่สุดค่ะ สำหรับตอนนี้ Facebook กำลังสร้างและทดลองใช้โลก Metaverse นี้ขึ้นมาจริงๆ ที่มีชื่อว่า Horizon Workroom ที่จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้แว่น VR Oculus สามารถที่จะเข้ามาประชุมและทำงานได้ในโลกเสมือนจริงค่ะ นอกจากนี้ก็มีการส่งภาพโฮโลแกรมของเราไปร่วมคอนเสิร์ตกับเพื่อน การนั่งร่วมประชุมในโลกเสมือนจริงร่วมกันกับพนักงานคนอื่นๆ โดยที่ทุกคนทำงานที่บ้าน หรือการเล่นเกมแล้วเอาตัวเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ โดยทาง Facebook บอกเลยนะคะว่า Facebook จะมีการจ้างคนในยุโรปอีก 10,000 คน เพื่อทำคอนเซปต์โลกเสมือนจริงนี้ให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ นอกจากนี้ Mark Zuckerberg ก็ยังประกาศด้วยว่าการโทรศัพท์ผ่าน Facebook Messenger จะทำได้แล้วในแบบ VR และวางแผนที่จะเปิดตลาดโลกเสมือนจริง เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถพูดคุยและเล่นเกมในโลกเสมือนจริงได้อย่างใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะคะ Facebook ก็มีการประกาศทุ่มเงินกว่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เกิดการพัฒนา มั่นใจค่ะว่าโลก Metaverse นั้นจะมีความปลอดภัยมากเพียงพอ โดยเงินจำนวนนี้จะทำการแจกจ่ายให้กับองค์กรและสถานศึกษาต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล และ Women in Immersive Tech เป็นต้น ยังไงก็ตามมีนักวิเคราะห์หลายคนที่มองว่าการสร้าง Metaverse อาจทำให้เกิดความกังวลในเรื่องความปลอดภัย จากเดิมที่เวลาเล่น Facebook โฆษณาที่ปรากฏในหน้า Facebook นั้นจะขึ้นอยู่ภูมิภาคที่อยู่ อายุ เพศ สิ่งที่คลิกที่สนใจ รายได้ และอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลก Metaverse แล้ว ผู้ผลิตแพลตฟอร์มจะสามารถเข้าถึงชีวิตส่วนตัวของเราได้มากกว่านั้น ทั้งภาษากายในตอนนั้นๆ การตอบโต้ทางสรีรวิทยา และรู้ว่าเรากำลังคุยกับใคร และคุยอย่างไร จนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ความเป็นส่วนตัว และนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราต้องระวังค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Meta ชื่อใหม่ของ Facebook พร้อมกับการยกระดับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Metaverse นะคะเพื่อที่จะให้เป็นโลกเสมือนจริงที่ Mark Zuckerberg ตั้งเป้าหมายเอาไว้จะสร้างให้โลกเสมือนจริงที่ว่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราแบบที่เขาเคยทำสำเร็จแล้วกับ Facebook
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ